ทองคาปัจจุบันจะขึ้นจะลงยังไงก็าตามตราบใดที่ยังพิมพ์เงินได้โดยนักการเมืองทองคําไม่มีวันลงหรอกครับอย่างน้อยที่สุดเก็บเงินเนี่ยเป็นทองคาดีกว่าดีกว่าเยอะเลยเงินหนึ่งบาทมันก็หนึ่งบาทเพราะมันเป็นเงินซีเนี่ยทองคำหนึ่งทรอยออนก็หนึ่งทรอยออนเป็นเงินซีจนกระทั่งนักการเมืองเนี่ยจะพิมพ์เงินใช้เยอะๆเสพสุกกันเต็มที่ก็ยกเลิกโกลเซนดาปี1นึ่า สมัยประธานาธิบดีนิกสันหลังจากนั้นเป็นต้นมาไม่ต้องมีทองคำมาพิมพ์ธนาบัตรเท่าไหร่ก็ได้ตามใจทองคำมันก็ขึ้นมาสูงริบเลยเพราะอะไรเพราะเฮ้ยมันต้องขึ้นกับเงินที่คุณพิมพ์อยู่ดีอ่ะแต่คุณพิมพ์แบบไม่มีกฎเกณฑ์ยกเลิกกฎยกเลิกเพดานยกเลิกอะไรกูจะพิมพ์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 และในสภาพของตลาดที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ย การเอาเงินมาลงทุนในทองคำหรือว่าเป็นสิ่งที่มีผลตอบแทนได้ดีที่สุดในตลาดปัจจุบันคือต้องเข้าใจก่อนก็ว่าทองคำเนี่ยมันขึ้นหรือลงเนี่ยมันมีเขาเรียกว่า Multi-Factorial พอมันมีนโยบายชัดเจนหรือมีความเห็นได้ชัดเจนว่าเอาละต่อไปเนี้ยเฟสจะเริ่มลดดอกเบีย้ย ตรงนี้ครับ,บต่างหากที่จะทำให้เป็นเอฟเฟคต่อมาที่ดอลลาร์าจะอ่อนและทองคำจะขึ้นการที่จะเกิดดีดอล a า i ์เซชันเนี่ยต้องบอกว่ามันเกิดแล้วสภาพของการเงินของโลกเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาไม่น้อยกว่า3 5, ปี5ปีหรืออาจจะเป็น10ปีที่จะกดดันไปเรื่อยๆแล้วทำให้สหรัฐอเมริกาฟองสบู่แตก ผมให้คาตอบก่อนดีกว่าก่อนให้เหตุผลอคําตอบคือไปได้ไกลกว่านี้ผมมองนะผมว่ามันเกิดยวกับรเสือแน่นอนสมมติถ้าเราดาลา์เสื่อมราคาทองก็น้น,นม,มันจะขึ้นเบงไหมปกติแล้ว่มันจะขึ้นเมื่อเมื่อเจาะดอกเบี้ยลงแต่ที่ผ่านมาดอกเบี้ยมันมันไม่ได้ลงแต่ทองมันก็ยังขึ้นแต่มันขึ้นด้วยเหตุผลอะไรครับก็เหตุผลที่มาสมมติถ้าทองขึ้นมียอยๆๆโยใช่ไหมเราทำไงฮรถ้าภาษามันเล่นทุนอะ้วคก็เรื่องอะไรจะไปไล่ซื้อ วันดีคืนดีเขา็อกมาพูดว่าเ,เขาไม่ขึนทองละทองลงเลยคือผมเป็นคนหนึ่งที่มีทองอยู่ในมือเยอะมากแต่ดอลลร์เราบอกว่ามันจะต้องเป็นแบงก์กงเต็กใช่ไหมเพราะว่าเขาพิมพ์เงินออกมาใช้แต่ปรากฏว่าดอลลร์เนี่ยมันแข็งค่ามากขึ้นเมื่อเทียบกับสกุลเงินอื่นๆมันทําให้เงินกระดาษเนี่ยมันเป็นขยะแน่ๆอยู่แล้วถ้าคุณจะบอกว่าดอลลราเป็นขยะแปลว่าเงินสกุลเงินอื่นๆเนี่ยมันยิ่งกว่าขยะ ทองคำเพิ่งเริ่มขึ้นนะครับดังนั้นทองคำตอนนี้มันจะเป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่านคือบางทีๆๆเราก็ไม่ต้องทำอะไรหรอกก็ซื้อไว้มันเพิ่งเริ่มขึ้นเองนะครับหลังจากนั้นเองเนี่ยเราก็ค่อยเปลี่ยนไปเป็นแอสเซทตัวอื่นหลังจากจบสงครามแล้วนะครับมันก็เราไปซื้ออะไรก็ได้ตอนนั้นมันคงดิสคัพหมดแหละผมคงต้องเรียนอย่างดียว่าไม่มีใครรู้จริงหรอกแต่ขอให้มันขึ้นไปเรื่อยๆในสถานการณ์แบบนี้แหละนะครับเราก็ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหลังจากนั้นเมื่อท้องคำกลับสู่สภาวะปกติก็หมายความว่าทุกอย่างในโลกนี้แพงขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งอื่นๆก็จะตามมาหลังจากทุกอย่างเนี่ยมันแพงขึ้นนะครับสุดท้ายมันจะเป็นตัวตัวแบ็กบริกก่อน แล้วก็กลุ่มประเทศที่ตอนนี้มาถือทองคําในธนาคารกลางสังเกตว่าค่างเงินพวกเขาเริ่มไม่ค่อยกระทบในขณะที่ประเทศที่ถือ U.S. Treasury ค่อนข้างเยอะเนี่ยค่างเงินเนี่ยอ่อนค่าลงไปค่อนข้างเยอะมากนะครับ <S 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 ดังนั้นนัื่อเหตุผลว่าทําไมเขาถึงเล่นงานรัสเซียไม่ได้เนี่ยประเทศอื่นๆนะครับว่าถ้าเกิดมีข้อขัดแย้งกับสหรัฐขึ้นมาแล้วไปลงทุนในตัวของยพันธบัตรเยอะๆเนี่ยเราจะได้เงินคืนหรือเปล่าถามว่าปัจจัยอะไรที่ทําให้ธนาคารกลางเนี่ยชะลอการซื้อทองคำเนี่ยก็คือเรื่องของราคา ราคามันอยู่ระดับสมเหตุสมผลเนี่ยเขาก็ซื้อแต่ถ้าเกิดมันเกินไปอ่ะในจุดที่แต่ละธนาคารกลางคิดว่ามันแพงเกินไปสําหรับเขาเนี่ยเขาก็อาจจะชะลอไม่ใช่อย่างนั้นอย่างเดียวนะครับระหว่างเก็บไว้เนี่ยเราก็จะพบว่าพอเขารู้ว่าเรามีทงองคำฝากไว้ตรนี้ มันจะมีพวกธนาคารแบบระดับยักๆเลยเนี่ยนะครับมาติดต่อเราเนี่ยขอให้เราเอาทองคำเนี่ยไปให้เขายืมโดยทั่วไปนะครับธนาคารกลางของประเทศต่างๆเนี่ยเ,เวลาตัดสินใจจะลงทุนในทองคำเนี่ยคือต้องการจะเพิ่มสัดส่วนแต่ว่าของพวกนที่มันไม่มีใครรู้นะว่าแบงก์ชาติาอาจจะมีบางประเทศเนี่ยบู บูมากแล้วก็เข้าไปซื้ขายในลันกษณะเก่งกำไรเอาที่ไฮเดิมของปีที่แล้ว37.3.4คูณด้วยไฮแม็กซิมัมคูณแล้วไม่ได้เกิน45,000บาทอันนี้คือประเมินไว้ในเลเวลที่สงครามนะปัจจุบันแต่ถ้าสงครามลุกลามบานปลายไปจนกระทั่งถึงสงครามโลกครั้งที่สามอันนั้นประเมินไม่ได้แล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดในเจเนเรชันเรา ทองคำเนี่ยมันเฮชเก a น n ินเฟ f l a ชั o นได้ดีมากทำไมมันถึงดีทองคำจะขึ้นดอยเยอะจังหน้าตกใจการขึ้นทั้งหมดของทองคำเนี่ยนะมันขึ้น common wave มาเป็น major wave major wave มาเป็น grand cycle grand cycle มันมาเป็น super grand cycle อย่างเงี้ย super grand cycle หนึ่งสองสามสี่สามสี่เพื่อเป็นสามแล้วก็ A B C เป็นสี่แล้วอันนี้อ่ะกำลังจะขึ้น super grand cycle ห้ากลายเป็นหนึ่ง ของไ<ะ>ซเคิลท่ใหญ่กว่าของที่ลงเรียกว่าเซนจูเรียนเวฟใหญ่กว่าแล้วในหนึ่งนั้นน่ะมันยังต่ออีก 2, 3, 4, 5อีกแล้วภายในของมันแต่ละเวฟยังประกอบด้วยซับเวฟเพราะฉะนั้น<ะ>ตอนนี้เราจบเฟสเพื่อขึ้น5พอ5รวมเป็น1เนี่ยแปลว่าอะไรเราเพิ่งเริ่มต้นนะ